ดีครับทำทำอะไรเอ่ย
ทำขนมตาล นี่ไง
สูตรหวานขึ้นตา
หวานน้อย
ใช่เหรอ
ใช่ ตาลล้วนนะจ๊ะ
คั้นสดๆเลยเหรอ
ตาลสดสิ ลูกตาลสด ไม่มีใส่สีนะ
ฮะ
ไม่มีใส่สีนะ
อืม
เนื้อสีเนื้อตาลเลยเนี่ย มา
ไหนลูกตาลเอามาจากไหน
ในไร่ เก็บมาจากในไร่ ต้น ทำลงทาน
เดี๋ยวเอาขึ้นไปชิม
ชิมเลยลูก อยากไปไหนล่ะเย็นน่ะ
พาสาวเขาไปท่างอย
อ๋อ ได้ได้ได้ที่ท่องเที่ยวเลย
นะ
เออ ลองไปดู มีของขาย มีของกินที่นั่นเลย
นี่ทุกคนในอันนี้นะเดี๋ยวเราจะเอาไปลองชิมกันขนมตาลแต่ในในกระจาดที่มันโดนหลบนะ <coughs> เดี๋ยวเราไปเอาในซึ้งดีกว่ามันร้อนๆเลยแล้วก็จะเอาขึ้นไปชิมบนบ้าน
เออเดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่นี่ก่อน
โอ้ หอมนะหอมอยู่เดี๋ยวเราถือ